เก็บไปแล้วดอกหนึ่งตรงนี้มีสามดอกค่ะ อึ๊บเดี๋ยวนะ นี่ค่ะ ดอกงาม โอ้ยนี่ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู โอ้ยนี่ดอกที่สามโอ้ยมันบานแล้ว หนูไม่ได้มาวันเดียวมันบานแล้ว <laughs> ดูสิ เนี่ยถ้ามาเมื่อวานนี่คงเก็บตุ่มๆอยู่นะเนี่ย วราพรในฝรั่งเศส สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนเลยจ้ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ มาเดินเลาะป่าหาเก็บเห็ดกับวราพรอีกแล้ววันนี้ มื้อนี้ก็ จะมากับพี่เพิ่นค่ะพี่น้อง เดี๋ยว แกก็คงจะมารอแกก่อน เพราะวราพรมาถึงก่อนนะคะ นั่นแหละกะ มาค่ะพี่ พี่น้องค่ะมาหาเก็บเห็ดนำกันจ้า มาเลาะหาเก็บเห็ดกับวราพรกับทุกคน ป่ะ บรรยากาศป่ามื้อนี้กะ มื้อนี้มีแดดพี่น้อง ป่าใบไม้กำลังโลนแล้วเหลืองสวยงามมาก ค่ะ ไปไปเลาะหากันค่ะพี่น้องไป อ่านี่เจอแล้วค่ะทุกคนดอกนี้โอ้ยขาโปกมาก ดอกแรกแหกหมานไป เดี๋ยวจะตัดขาให้พี่น้องเบิ่งนะ ให้ทุกคนดูด้วย โอ้แต่สวยมากเลยค่ะทุกคน ดอกนี้โอเคค่ะ คิดว่าจะยังไม่ทันได้เน่านะ นี่ค่ะ เลาะต่อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะทุกคนดอกหนึ่งบานแล้วโอ้ย โอ้โห ไม่ได้มาวันเดียวบานเลย ขาใหญ่ใหญ่ นี่ ขาใหญ่มากเลย ไปก็ใช้ได้อยู่ค่ะไปหมูมันพี่น้องนี่ค่ะ นี่ สองดอกกับทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเดินออกไปรับพี่สาวแกมาละ <laughs> เก็บไปแล้วดอกหนึ่งตรงนี้มีสามดอกค่ะ อึ๊บเดี๋ยวนะ นี่ค่ะ ดอกงาม โอ้ยนี่ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู โอ้ยนี่ดอกที่สามโอ้ยมันบานแล้ว หนูไม่ได้มาวันเดียวมันบานแล้ว <laughs> ดูสิ เนี่ยถ้ามาเมื่อวานนี่คงเก็บตุ่มๆอยู่นะเนี่ย ได้สามดอกพี่น้อง สามดอกใหญ่ๆค่ะทุกคน เดี๋ยวตัดขาให้ดู นี่จ้ะ ขูดขาให้ทุกคนดูเนาะ โอ้ยขุดอยู่ตรงฝาคน งามดอกเห็ดงาม นี่เก็บให้ทุกคนดู โอ้แฝดนะเนี่ย แฝด โอ้ย มาบ่ทันมาสวยอีกแล้วเนี่ย คือแบบว่า เห็ดนี่ก็ดอกใหญ่ คือเห็ดมันบานหมดแล้วน่ะ เนี่ย ปาดพุ่นน่ะ เดี๋ยวลอกขา ปาดโถ ขาใหญ่อวบเห็ด เห็ดบานแล้วเนาะ แต่ข้างในคง
แต่ขาก็ไม่แข็งนะตัวดอกเล็ก
อืม มันนุ่มเพราะว่าน้ำมันเยอะหนูว่า
ใช่ ยังบอกว่าเยอะไปก็ไม่ดี
เออ
น้อยไปก็ไม่ดี
ใช่ ฝนทุกวันน่ะ คิดดูสิ เนี่ย เห็นบ่ เอาดินออก อุปาโถ อุปาทเห็ดก็ได้เนาะ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำต่อที่บ้าน โอ๊ย ตัดนี่ออกไป มัน ปุ่นสองดอกก็เต็มกระตาแล้ว ตึ๊เฮ้อ นี่สองดอกหนึ่งทุกคน พี่น้องเขาเดินผ่านเพราะ เขามองไม่เห็น <laughs> มันใบไม้ปิดมัน
ไปหาหมอมาเมื่อวานต้องเปลี่ยนเลนแว่นใหม่
เออ
เพราะว่ามันต่ำลงมาเยอะ แต่เขาบอกว่า มีกาตารัสอีกนะ แต่เขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่ต้องรีบหรอกเพราะว่า
อืม
แต่คิดว่าอีกภายในปีสองปีคงจะต้องไปผ่าอีกข้างหนึ่ง
เออ
เขาบอกว่า เขาก็ถามมีปัญหาอะไรหรือเปล่าถ้า ไม ไม่มีปัญหาประจำวันก็โอเคคอย ถ้ามีปัญหาอะไรก็ให้โทรมาแล้วก็
เกะออก อืม โอ้ยน้ำมันเยอะทุกคน เห็ดมันก็เลยดูเหมือนเน่าเร็ว นี่ค่ะ อุ้ย
แล้วทำไมเขาชอบมาแต่เช้าแต่อย่างว่าที่ต้องไปทำงาน
นี่ค่ะ เออ ก็คือ
คือพี่จะอธิบายวราพรก็กลัววราพรมาทางบิส มันก็คงไม่เข้าใจ ถ้าถ้างั้นก็ เขาจะเดินอยู่แถวนั้นน่ะ มันก็มี cèpes บ้างเพียมูตรงแต่เพียมูตรงจะเยอะกว่าทางนี้
เนาะ
ค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะ ใช้ได้หรือเปล่า นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวมีอีกดอกหนึ่งไปเอาเห็น เดี๋ยวไปเห็นดอกหนึ่งสละ นี่ค่ะ โอ้ มี มีคู่แฝดค่ะ นี่แฝดค่ะ ทุกคน นี่แฝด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  แฝดค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปตัดขารวมกัน มีหมูมันอีกบ่นี่ อันนี้งาม
ถ้าเดินไปไม่เจอเองหรอกเพราะว่าเห็นอย่างอื่นเราก็เห็นเนาะ
เออ
แต่ว่าไม่เห็นก็ไม่ใช่
แล้วสีมันก็ค้ำด้วย ค้ำเหมือนใบไม้ไง นี่ค่ะ นี่ค่ะดอกนึงทุกคน เนี่ย
สวยอยู่
ดอกเล็กๆ ยาวๆ ตรงนี้เล็กๆ ยาวๆ สวยอยู่ค่ะ
อืม
ต่ำแต่เห็ดมือนี่ดอกใหญ่ๆ นี่ เจียขานุ่มแล้ว ข้างกลาง โอ้ย นี่ใต้ท้องจน คงใส่ต้องลอกแล้วตรงนี้ นี่ดอกนึงค่ะ
เออ
นี่เก็บดอกนี้ให้ดู
ดอกใหญ่
เออ ลอกท้องออกแล้วมั้งนี่ นี่ เนี่ย
ไม่ได้
มันจะได้ จะเอาท้องออก มันจะได้บนหนักกระตา ก็ไม่เป็นหนอนนะ
เพราะว่าอันอย่างนี้มันจะอยู่สูงหน่อยใช่ไหมไม่เป็นหนอนเท่าไหร่ เพราะว่าข้างล่างไม่ใช่ชื้นอย่างนี้
ไม่เป็นหนอนนะ แต่วันนั้นมาเก็บเห็ดทำไมมันหนอนเยอะจัง มือนั่นน่ะ หนอนเยอะ หนอนไซส์ขามัน แต่อันนี้มันจะเหลืองเนี่ย ป้าโถ ได้แต่เห็ดดอกใหญ่เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยมือนี้ก็สิเต็มกระตาไว้ตัว เฮ้อ เนาะ นี่ค่ะ อันนี้เวลาคนก็จะออกเลยเอา นี่ มันจะได้เบาตะกร้าเรา นี่ค่ะทุกคน ไปต่อค่ะ พุ่นน่ะ เก็บไปเก็บมา สิบดอกเต็มกระตาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ่ย ไป เห็ดดอกเนี่ยถือเตะนอนเป็นอย่างเนี่ย เดี๋ยวเจอดอกนี้แล้วมันเจอมีดอกหนึ่งค่ะ นี่อันนี้มันซ่อนอยู่ทุกคนโอ้ยดอกนี้งาม ได้ตุปูเลย ตัดขาค่ะ ขานั่นดอกนึง เจอตรงนี้สามดอก นี่เนี่ยเนี่ยงามตัว ตุปุเลยนี่ งามตุปุเลยโอ้ขาตันกีเลย เออลองหาดูลองหาดูตรงนี้เตะดินี่นี่ใช่เอาตีนไปเคลียร์ขาวจั๊วเลย สีดอก นี่ใช่ โอ้แข็งดีตัวนี้ เห็ดสีดอกนี่แข็งดีค่ะ แข็งเปล่าดิ นี่ค่ะ ต้องอยากได้แบบนี้ตัว มันสวย แบบเนี้ย นี่ค่ะ ได้ไหม สองดอก อืมพี่น้องเจอสองดอกอยู่ตรงนี้ว่าคนเก็บเห็ดอยู่ตรงนั้น สองดอกมา นี่ค่ะทุกคนค่ะดอกนี้เป็นไง โอ้ยขาใหญ่เสียดายจังโดนกินเดียวแต่นี่ดอกหนึ่งมันซ่อนอยู่ในมอส โอ้เขามีสองดอกเล็กๆเดี๋ยวงัดจังได มันซ่อนอยู่ในมอส มีลูกติดด้วยนี่ค่ะ ตัดขายทุกคนดู โอ้ยตัวลิ้นหมาเยอะจังเป็นสิบเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะทุกคน นี่แต่วันนี้วันนี้ตรงนี้แข็งมาก มือเนี่ยมือเนี่ย บ่ค่อยเน่าปานใด เห็ดบ่ค่อยมีหนอนข้างในมื้อนี้ ตัดตรงนี้เอาเลยเนาะทุกคน นี่ค่ะ โอ้นะเห็นว่ามันบ่มีหนอนข้างใน นะ ไปต่อค่ะ อีกแล้วก็ทุกคนค่ะเจอเห็ดดอกใหญ่มาตำมันอีกแล้วนี่ อุ้ยหนาม อุ้ย นี่นี่นี่มันบานเบิดแล้วนี่ มันออกแต่มือหึงบ่นี่ นี่ มันเน่าเลยนี่ เนี่ย เดี๋ยวจะเลาะข้างในให้ดู นี่ขามันแข็งอยู่ แต่ว่าท้องมันจะได้ไหม นี่ ท้องมัน ท้องมันไอ้นั่นละ นี่ ท้องมันเริ่มเป็นน้ำแล้วค่ะทุกคน เอาได้แต่ขา ปั๊บ เอา ตกลงก็ไม่ได้อ่ะ เอาไว้นี่ปะ อืม ดอก เห็ดไม่ค่อยตูมเลยค่ะทุกคน เพราะว่ามันบาน ฝนตก แล้วก็ มันชื้นด้วย บานเร็วมากเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัดขาตัดขาเก็บเห็ดดอกงาม
มี
โอ้ยมันมีลูกมันด้วย
แต่ มันมีลูกแต่ลูกเขาเละแล้วล่ะ
อืม ลูกมันไม่เอา เน่าไหมข้างใน ไม่เน่านะ
ไม่เน่านะ ตัดเยอะหน่อยแต่ไม่เน่า
นี่ งามอยู่
จ้ะ
โอเค ได้อยู่กันสั่นเข้ามาตรงนี้ คนละดอกสองดอกอยู่ เริ่มมีสีสันแล้วใช่ไหม
อืม
ตะกร้า อืม
มีแล้วค่ะมีแล้ว
มีแล้ว Warapornก็ได้เห็ด หิ้วใส่ตะกร้าจนหนักแล้ว ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคน ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้ด้วยจ้า เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ